วันนี้นะคะ เราก็จะมากวาดบ้านโชว์ เคยไหมคะ กวาดไปบ่นไปอ่ะ ไม้กวาดนี่ดอกหญ้านี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรร่วงตลอดเลย ต้องถอยหน้าถอยหลังกวาดตามหลังตลอด ดูสิหลุดทุกวันจนจะหมดด้ามอยู่แล้ว เราก็จัดการเลยค่ะทำตามคลิปเลย ไปหาอุปกรณ์มา อย่างที่หนึ่งก็คือขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้ว มีดคัตเตอร์ ไฟแช็ก เทียน กรรไกร สิ่งที่ต้องเตรียมมานะคะ ก็ตัดตรงปลายขวดแล้วก็ก้นขวดด้วย หลังจากนั้นก็เอาด้ามไม้กวาดเนี่ยสวมเข้าไปเลย เอาดันไปให้สุดเลยนะ แล้วก็จุดเทียนค่ะ แล้วก็จุดเทียนเลย เทียนมันเล่มเล็กเราก็จะจุดหลายอันหน่อย แล้วก็ลนขวดค่ะ ลนให้มันเข้าไปติดกับไม้กวาดที่มันอยู่ตรงปลายอะค่ะ ก็ลนเข้าไปเลยนะทำตามคลิปเลย มันก็จะไปกอดอยู่กับไม้กวาดนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย มันก็จะไม่มีการร่วงอีกต่อไป จะกวาดแรงกวาดค่อยแต่เนี้ยไม่หลุดอีกต่อไปแล้ว หมดปัญหาเรื่องไม้กวาดหลุดได้แล้วค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้านะ เดี๋ยวเราจะไปทำไม้กวาดแข็งเหมือนกัน ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ